สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้เราทำการ จัดเตรียมสถานที่เพื่อจะทำการ อบรม เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ 100% ในสไตล์ของทาง สวนอิศราของเรานะครับ เดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกผู้ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก่อนนะครับนี่คือ อาจารย์บนทองขาวสร้อยนะครับเป็นผอ.โรงเรียนใกล้บ้านเรานี่แหละครับ ท่านก็ได้สนับสนุนก้อนฟาง มาเพื่อที่จะจัดเตรียมสถานที่ที่จะสำหรับ อบรมเนาะ อบรมวิธีการทำกสิกรรมไร้สารพิษ 100% นะครับแบบที่ว่า เราจะไม่ใช้แม้กระทั่งขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่เรียกว่าขี้หมูเนี่ย แต่ใช้เฉพาะวัสดุทางธรรมชาติ เอาแบบธรรมชาติ 100% เลยนะครับ แล้วก็เรียนฝากสำหรับสมาชิกท่านไหนสนใจก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับเพราะว่าน่าจะประมาณวันที่ 26 เนี่ยตอนนี้เรากำลังรวบรวมสมาชิกอยู่ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะอาจารย์เนาะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าสิ่งที่สมาชิกจะต้องเตรียมมาคือ1เตรียมความพร้อมกับสำหรับตัวเองนะครับที่จะมารับความรู้ตรงนี้นะครับเราจะใช้เวลาไม่เกิน3วันนะครับ คือสิ่งที่สมาชิกจะต้องเตรียมมาก็คือ เต็นท์หรือเครื่องนอนนะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีเครื่องนอนให้เรามีแต่สนามหญ้าสวยๆให้ในสวนจะอาจจะไปกางเต็นท์แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีสถานที่ ส่วนข้าวปลาอาหารก็ เราก็จะมาดูแลกันเองตรงนี้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีนะครับ ความรู้แล้วก็ รับกันเต็มๆตรงนี้นะครับใช้เวลาประมาณไม่เกิน3วัน จบเลยนะครับไม่มีอะไรมากคือการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย คือเราอย่าไป จดจำ นะครับ เราอย่าจดจำแต่เราต้องเข้าใจนะครับกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยถ้าเข้าใจสักอย่าง จบเลยนะครับไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ถ้าใครสามารถที่จะอยากจะมาร่วมก็เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะ ไม่เกินเดือนนี้หรอกนะครับใช้เวลา3วันค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับ เราก็จะเตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันนั้นก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นกว่านี้เยอะนะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนสนใจก็ ทักเข้ามานะครับทักเข้ามาจะใกล้จะไกลก็ทักเข้ามาเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายเรายินดีที่จะให้ความรู้กันนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนมวลมนุษยชาติเนี่ยให้ได้แต่รับแต่สิ่งดีๆเนาะพี่เนาะครับ รับแต่สิ่งดีๆด้วยกันนะครับแล้วก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละนะครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ